สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Oracle Energy นะครับ ว้าว แทนชอบมุมนี้จังที่มีแสงสะท้อนส่งถึงนะครับ ถ้าเป็นพลังงานแบบนี้ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถือว่าเป็นพลังงานที่โชคดี นี่เป็นข้อความสำหรับท่าน ข้อความที่ท่านได้รับนี้เป็นข้อความที่โชคดีสำหรับตัวท่านนะครับ ตลอดการชมคลิปและฟังคลิปนี้คือความโชคดีของท่านนะครับ ท่านได้เข้ามานะครับ เป็นการปรับเป็นการยกระดับพลังงานของท่าน อนุญาตให้ตัวท่านได้รับสิ่งดีๆ และพลังงานดีๆนะครับ นี่เป็นข้อความสำหรับท่าน สิ่งดีๆใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน ความโชคดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน ความสำเร็จเกิดขึ้น สำเร็จสิ่งใด ใบแรกขึ้นมาแทนชอบมากเลยนะ <coughs> ความสำเร็จ สำเร็จพร้อมด้วยปัญญา อันนี้ฟ้าสนับสนุนนะครับ เห็นไหมฟ้าสว่าง โล่งโปร่งสบายนะครับหกไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จากอะไร ความตั้งใจดี ความตั้งมั่น ความปรารถนาดี หรือสิ่งที่คุณตั้งใจขับเคลื่อนมานะครับ ผ้าสีเขียวนะครับ สีเขียวคือสัญลักษณ์ของการค้าขายได้ สัญลักษณ์ของความรักความมีเมตตาได้ ผ้าคลุมสีแดงคืออำนาจนะครับ ฉะนั้นผู้ชายคือ masculine masculine คือความคืออำนาจได้ คือพลังก็ได้นะครับ ฉะนั้นปัญญาสนับสนุนความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ ใบแรกขึ้นมาใบนี้ยืนยันว่าความสำเร็จ ความโชคดีของคุณใบแรกคือการได้รับข้อความยืนยันว่าคุณสำเร็จ สำเร็จเรื่องอะไรบ้างนะครับ <coughs> สำเร็จเรื่องอะไรบ้าง ว้าว สิ่งที่คุณกังวลใจมานะครับหนึ่งกังวลได้หรือสองมั่นใจก็ได้นะครับ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องบางเรื่องได้ขอขยายสักสามใบ แบบหนึ่งโอเคอ๋อ โอเคสามใบนี้มาขยายเรื่องนี้นะ อ๋อ มีความสุขสำราญใจเกิดขึ้น ไอเดียบรรเจิดความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจสิ่งใด ที่คุณปรารถนามีโอกาสเป็นจริง มันกำลังเกิดขึ้น ความสุขสำราญใจเกิดขึ้น ใบนี้แทนชอบนะ ผ้าคลุมสีเหลือง ผ้าคลุมสีเหลืองคือความเชื่อความศรัทธาจักราที่3ผ้าคลุมสีน้ำเงินหรือสีฟ้าอยู่ข้างในนะครับ เหมือนปัญญาหรือความสุขุมได้นะครับ นี่เปรียบเสมือนแม่น้ำแห่งจิตวิญญาณ สังเกตดูโทนสีฟ้านะ ฟ้า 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 มันคือปัญญานำพานะครับ ฉะนั้นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าขัดข้อง มันหนักแน่นมันเข้มไป เป็นการยืนยันว่าคุณสำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้วดีแล้วนะครับ ต่อมามีเรื่องใดอีก เรื่องแรกมาละนะครับ ความคิด ความมั่นใจนะ คือความสำเร็จอย่างที่สองเรื่องอะไร อันนี้คุณ ใช้คำว่าวิตกกังวลก็ไม่ใช่นะมันเป็นการ ถกใช้ความคิดด้วยปัญญานะเราลองดูดีๆเราจะเห็นว่า อันนี้ก็คือไม้ห้อยขาแต่ว่าเป็นสีเหลืองเท้าเป็นสีเหลืองสัญลักษณ์ตัวทีคือไม้กางเขนเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาเป็นเลข4เลข4นั้นเป็นเลขของความมั่นคงได้นะไม่ใช่ความตายนะ แต่เป็นสีแดงคืออำนาจนะครับต่อมาเสื้อสีฟ้า เสื้อสีฟ้าสังเกตดูที่แฮนบอกว่าสีฟ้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 าเนี่ยอันนี้คือปัญญานะครับ ไพ่ทาโร่เขาจะให้แบบโทนสีสัญลักษณ์พลังงานบ่งบอกถึงความหมายอันนี้คือตกตะกอนด้วยปัญญาความคิดบางอย่างนะฉะนั้น สิ่งที่ห้อยอยู่คือความเชื่อความศรัทธาต่อพลังงานของครูบาอาจารย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเสียสละตนได้การบำเพ็ญตนได้นะครับอันนี้ แต่เดี๋ยวนะแทนขอขยายให้เห็นก่อน ว้าวชอบจังโอเค นะครับถามถึงคุณมีโอกาสนะครับงานที่คุณปรารถนานั้นนะครับนี่อยู่ในกำมือของคุณ เป็นดั่งราชานะครับ ฉะนั้นคุณกำลัง เกี่ยวกับงานอ่ะอันนี้เกี่ยวกับงาน ทุกทิศทุกทางสนับสนุนคุณนะครับ ทุกทิศทุกทางทุกทิศทุกทางแบบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แทนชอบ background แบบนี้ถ้าเราเห็น background แบบนี้เห็นไหมครับ background นี่คือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ นะครับอันนี้ก็คือมีคนช่วยเหลือได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณให้ผ่านพ้นวิกฤต เรื่องที่คุณเผชิญอยู่ได้นะครับ มันมีเรื่องที่คุณคิด อันนี้คือความโชคดีของคุณเนาะโอ้ดีจังต่อมามีเรื่องอะไรอีก ว้าว Page of Wands นะครับ Page of Wands คือแรงบันดาลใจ คืองานได้ คือการสร้างสรรค์ได้นะครับ สังเกตดูเสื้อที่เขาใส่เห็นไหมครับ ผ้าคลุมสีเหลืองคือ passion คือแรงบันดาลใจ มองขึ้นไปข้างบนนะครับ มองขึ้นไปข้างบน บ่งบอกถึงเห็นเป้าหมายชัด แล้วคุณจับมือแน่นทั้งสองข้าง เท้ามีไฟพร้อมที่จะ เดินไปข้างหน้า แล้วก็เจริญก้าวหน้านะครับ หมวกสีขาวบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์เหมือนใส่ใจใส่ดีเทลเข้าไปตรงนั้นได้นะครับ ดีนะครับ ดี ดีมาก แสดงว่าคุณกำลัง มีโอกาสหรือ สิ่งที่คุณคิดอยู่อ่ะ สิ่งที่คุณคิดหรือว่าวางแผนอยู่มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นจริงได้นะครับ <coughs> ขออันสุดท้ายแล้วกันนะสุดท้าย โอ้อันนี้มาแบบสุดท้ายมาครบทุกใบเลยนะ นี่คือ King of Swords คือความจริงจัง ทีนี้มันมาทุกใบอันนี้นะครับ สภาวะเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นนี่ อันนี้มาทั้งตัวพ่อตัวแม่เลยนะเนี่ย อันนี้ตัวพ่อจริงจัง ตัวแม่จริงจัง ถ้าเป็นดาบขึ้นแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความจริงจังนะครับ มันเป็นการเตือนเนาะ เตือนว่า ถ้าอยู่ในอารมณ์ที่เป็นพายุอารมณ์แบบนี้ เหมือนทำอะไรรีบๆอย่างนี้นะครับ หรือ เครียดเกินไปอย่างเงี้ย ให้คุณหายใจให้ยาวขึ้น หายใจให้ยาวขึ้นนะครับ ถอยกลับมาที่ตัวเอง เห็นไหมไพ่คืออันนี้ไพ่เตือนเนาะ นะครับ ควบคุมตัวเอง ควบคุมตัวเองนะครับ พิจารณาในสิ่งที่ตัวเองทำ พิจารณางาน พิจารณาคน พิจารณาสิ่งที่ทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เอาสิ่งที่กระทำเป็นที่ตั้ง เอางานเป็นที่ตั้งนะ เป็นไพ่เตือน แล้วก็ถ้าเป็นสภาวะธรรมเนาะ ถ้าพูดถึงสภาวะธรรม สภาวะแบบนี้ที่คุณเจอ อันนี้คุณเจอมานะครับนี่เจอแน่นอนนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สว่างขึ้น เจริญขึ้น ยกระดับขึ้นนะครับ ต่อไปนี้จะมีแต่ความโชคดี นี่ต่อไปนี้จะมีแต่ความโชคดี สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำด้วยปัญญานะครับ ตั้งใจทำด้วยความปราณีตนะครับแทนชอบจังนี่คือจะเป็นเงินขึ้นให้ นะครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ นี่เป็นช่องทางติดต่อช่องทางเช็คพลังงานช่องทางดูดวง ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีโชคมีชัย ชนะศัตรูหมู่มารกระทำสิ่งใดประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับ ขอบพระคุณครับ